ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเองนะครับ ลูกค้าท่านใด เอฟ ซี ท่านใดนะครับ อยากเข้ามาดูรถก็สามารถโทรมาได้เลย เบอร์โทรพี่ต่ายนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า ศูนย์ สอง นะครับ แล้วก็ เบอร์โทรของบริษัทนะครับ ศูนย์ สี่ สี่ หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า อ่า ขอสายพี่ต่ายได้เลยนะครับ หรือว่าโอนไปฝ่ายขายก็ได้ แล้วขอสายพี่ต่ายนะ วันนี้นะครับเราจะมีส่งมอบรถลูกค้าหนึ่งท่านเป็นลูกค้าที่อยู่เกาหลีนะครับ ออกรถให้ คุณพ่อคุณแม่นั่นเองอ่าออกเป็นชื่อคุณพ่อคุณแม่นะ แต่ลูกลูกสาวเป็นคนจัดการในเรื่องของรุ่นรถอ่าค่างวดเงินดาวน์อะไรก็ว่ากันไปนะครับ เอ๊ะ เราจะบอกทำไม <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวลูกค้ากำลังจะมาจากอำเภอเสิงสางแล้ว ไป ไปชมรถกัน ครับ แล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับ ที่เราจะส่งมอบกันในวันนี้ ลูกค้าอยู่ที่อำเภอเสิงสางนั่นเอง แล้วก็ลูกสาวอยู่ที่เกาหลีนะครับ รอดูคุณพ่อคุณแม่มารับรถ เดี๋ยวเราจะทำการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ แล้วก็รวมถึง ทำเอกสารอะไรอย่างเงี้ยพาลูกค้าไหว้เจ้าที่ไหว้เจ้าทาง ดอกมงดอกไม้เราเตรียมให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าสบายใจได้ คันนี้เจ้าตัว cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า Speed นะครับ มันเป็นเจ้าตัว X Series ตัวเตี้ย สี่ ประตูนั่นเอง ใครที่รับเจ้าตัว X Series ไปนะครับ ที่จะได้เนี่ย ก็จะเป็นเจ้าตัวสติกเกอร์ ซึ่งเป็นลวดลายพิเศษสำหรับเขาเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวหน้าตาของเขาเนี่ยจะแตกต่างจากรุ่นอื่นๆ โดยปกติรุ่นอื่นจะเป็นสีบรอนซ์ตัดดำตัดเทาอะไรกันว่ากันไป แต่ว่าเจ้าตัวนี้นะครับ กระจังหน้าของเขาเนี่ยสังเกตดูไหมนะครับ เป็นสีดำ piano black ตัดกับสีแดงเลือดหมู ส่วนตัวป้ายแดงนะครับ ก็เป็นสีแดงเช่นเดียวกัน <laughs> พูดเล่นนะครับ ตัวโลโก้ของ Isuzu นะครับ ก็จะเป็นสีแดง ซึ่งมันเข้ากับป้ายแดงจริงๆนะครับ กระจังหน้าแดง ป้ายสีแดง โลโก้ Isuzu สีแดง ชุดสเกิร์ตนะครับ นี่จุดขายอย่างหนึ่งที่ เหล่าบรรดาสาวก เอฟ ซี ของเขาเนี่ยชอบมากเลย นั่นก็คือเขาจะได้ชุดสเกิร์ตเนี่ย เป็นชุด built-in ทั้งหมดนะครับ มาจากโรงงานไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่ม เพราะฉะนั้นแน่นอนแหละ เรื่องการติดการอะไรเนี่ยเขามีความเนียบมากๆเลยนะครับ แล้วก็ไฟ หน้าเป็นโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกก็มีมาให้ สังเกตดูนะครับ ชุดสเกิร์ตเนี่ย นอกจากมีด้านหน้าเขาก็มีจรดไปจนถึงด้านท้ายเลยนะครับ คือเข้าชุดทั้งหมดเลย ซึ่งโอ้คุ้มมากๆเลยกับราคา แปดแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท รุ่นนี้นะครับ ด้านหน้าใช้กันสะเทือนที่เป็น coil spring นะครับ มาพร้อมกับเจ้าตัวล้อสีดำ piano black นะครับ หรือว่าดำ gloss black นั่นแหละ คนละอันกันเจ้าตัวนี้ดำ gloss black ตัวทีนะครับ คือมันเป็นออกดำเงานั่นแหละ ก็ เป็น สิบหก นะครับ ยางก็ สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า เจ็ดสิบ สิบหก นั่นเอง ดิสเบรกหน้า ดรัมเบรกหลังนะครับ ด้านหลังก็ใช้ในส่วนของตัวคอยสปริง ด้านหลัง ด้านหน้าใช้คอยสปริง ด้านหลังใช้ตัวแหนบนั่นเอง เดี๋ยวเราจะแอบไปส่องกันนะครับ มิติของตัวรถเนี่ยมีความยาวแล้วก็มีความกว้างนะ มันจึงทำให้คันนี้มีการยึดเกาะถนนและก็ทรงตัวได้ดี ฟิล์มนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยนะ แล้วก็กันสาดโอ้มันเข้าชุดทั้งหมดเลย แล้วทุกคนดูตรงมือเปิดประตูที่พี่ต่ายติดตั้งให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้มันเป็น ตัวมือเปิดที่เป็นครอบโครเมียมนั่นเอง โดยปกติ X Series มันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แต่ว่าเราติดตั้งให้กันแบบนี้เลยนะครับ มันจึงทำให้มีความหรูหรานั่นเอง ชุดสเกิร์ตด้านท้ายก็มีนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ อันนี้จริงมันก็มีตั้งแต่เปิดตัวแล้วแหละชุดสเกิร์ตเนี่ยนะครับ แต่ว่าชุดสเกิร์ตที่เราเห็นนะครับ จะเป็นของปี สองพันยี่สิบสี่ โอ้ย ปั่นอารมณ์ท่อรถสปอร์ตเลยนี่ สปอร์ตในเชิงพาณิชย์ ไฟท้ายเป็นไฟท้าย สาม ชั้นนะครับ รุ่นนี้ เอ บี เอส มีให้นะครับ ระบบเสริมแรงดันน้ำมันเบรก เมื่อเราต้องเบรกฉุกเฉินเนี่ย ช่วยให้รถระยะเบรกสั้นขึ้นนะครับ สั้นลง อืม แต่บางคนว่าสั้นขึ้นเนี่ย มันแสดงว่ามันจะต้องขึ้นเบรกสินะครับ ทำให้ระยะเบรกเนี่ยมีความสั้นลงมากๆนั่นเอง จึงทำให้เราหยุดรถได้อย่างปลอดภัย เข็มขัดมีให้นะนะครับ แล้วก็กล้องมองหลังมีให้ ด้านท้ายเนี่ยก็จะมีเจ้าตัวสติกเกอร์ที่เป็นเฉพาะ ของ X Series เท่านั้นถึงจะมีให้ มือเปิดท้ายนะครับ พี่ต่ายก็ติดตั้งโครเมียมไปให้เช่นเดียวกัน โอ้ ลงตัวสุดๆเลยสำหรับเจ้าคันนี้ เดี๋ยวเราจะต้องไปแอบดูภายในกันบ้างว่า เฮ้ย ภายในของเขาเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้าง เพิ่งเตรียมเสร็จเมื่อวานเลยนะครับ แล้วก็ท่านใดสนใจนะก็ทักพี่ต่ายมาได้นะ ทางเพจต่ายอีซูซุบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ จะมีเพจสำรองอีกเพจหนึ่งนะครับ ก็เป็นเพจเซลล์ต่ายไทยบ้าน ไอเซลล์ต่ายสายฮานั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวพี่ต่ายจะเปิดให้ดูนะ ภายในห้องโดยสารของเจ้าตัว X Series Speed สี่ ประตูคันนี้นะครับ สีเนี่ยก็จะเน้นโทนของสีดำกับสีแดงตัดกันเช่นเคยนะครับ ตามแบบฉบับของ X Series แหละ ดำแดง ดำแดง เวลาที่ลูกค้าดูเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกว่า ไม่ใช่มันทำให้เขานะ เขาหมายถึงรถนะ มันทำให้เจ้าตัวรถเนี่ยมีความสปอร์ต แล้วก็มีความลงตัวโดดเด่นสุดๆเลยทีเดียว อันนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับ ตัวด้านข้างประตูนะครับ ที่จะเป็นสีดำ piano black ตัดกับสีแดงเลือดหมูนั่นเอง นี่ ดำ piano black นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัว L เนี่ยที่เขา เอามาเทียบกับรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นสีดำด้านนั่นเอง แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นดำเงาลำโพงหกตัวนะครับสำหรับตัว X Series ที่ใส่ขวดน้ำมีมาให้ แล้วก็ภายในเนี่ยถึงเขาเป็นตัวเตี้ยนะ แต่ภายในเนี่ยกว้างนะ ทุกคนดูเห็นไหม มีพื้นที่เยอะแยะเลยนะครับ ยางปูพื้นจัดให้เรียบร้อย แอร์ด้านหลังไม่มีนะครับ ก็ จะเป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่ไปนะ ผ้าบุหลังคารุ่นนี้นะครับก็จะเป็นผ้าบุหลังคาที่เป็นสีดำแบบนี้เลย แต่ว่าถ้ารุ่นอื่นต้องเอาเป็นเกรด Z ขึ้นไปนะถึงจะได้ผ้าบุหลังคาที่เป็นสีดำแบบนี้นะครับแล้วก็ ที่นั่งนะครับฝั่งของผู้โดยสารเนี่ยก็จะเป็นสีดำตัดกับสีแดงหมอนรองศีรษะมีมาให้ทั้งสามตำแหน่ง เราผ้าเนี่ยก็มีความนุ่มให้ตัวดีมากๆเลยนะครับทุกคนจับนี่โอ้ น่านั่งน่าจับน่าสัมผัสนะครับแล้วก็ ภายในเบาะของผู้ขับขี่เองเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้มีรูปทรงที่สปอร์ตนะครับตัวนี้ไม่ต้องใช้คูลแม็กนะเพราะว่าเขาเป็นเบาะผ้าอยู่แล้วไม่ร้อนไม่ร้อนนะครับไม่สะสมเบาะผ้านี่ X Series นะครับสัญลักษณ์ปักอยู่ด้านซ้ายประมาณว่าฉันจะปักตรงหัวใจเธอนะครับขอให้รักขอให้หลงเจ้า X Series คันนี้เออมันอยู่ตำแหน่งหัวใจพอดีนะอืมถ้าจะโดนซุ่มยิงก็ตรงนี้แหละ <laughs> mark ไว้ให้แล้ว <laughs> นะครับฝั่งของผู้ขับขี่ผู้โดยสารนะครับใช้เบาะสปอร์ตเช่นเดียวกันนี่เบรกมือนะครับก็จะมีการเดินด้ายแดงให้ด้วยเห็นไหมตัวหัวเกียร์นะครับก็จะเป็นหัวเกียร์ยูริเทนแต่ว่าตัวฐานเกียร์เนี่ยก็จะมีการเดินด้ายสีแดงแล้วก็มีการเดินด้วยสีดำกับสีแดงตัดกัน แตกต่างจากรุ่นอื่นนะครับพวงมาลัยเป็นยูริเทนนะครับแต่ว่าตรงด้านล่างนะครับก็การด้านล่างเนาะก็จะเป็นดำ piano black นั่นเอง เป็นสีแดงนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยให้ ตัวบริเวณคอนโซลหน้านะครับก็จะไล่สีแดงกับสีดำมาทั้งหมดเลยเห็นไหม หน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอทั้งหมดอยู่ไม่ใช่หน้าจอทั้งหมดจะเป็นหน้าจอแปดนิ้วนะครับมีกล้องมองหลังให้นะครับตัวแอร์เนี่ยก็มีฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยนะครับ บริเวณ เบ้าแอร์นะก็จะเป็นดำ piano black ด้านบนก็จะเป็นสีแดงเห็นไหม คิว เอ ที่ใส่ขวดน้ำแก้วน้ำมีมาให้ส่วนเครื่องยนต์นะครับรุ่นนี้ก็ยังเป็นเครื่องยนต์ยูโรสี่ ก็ยูโรห้ายังไม่ปรากฏกายให้เห็นนะครับอดใจรอกันอีกนิดนึงนะ สำหรับคนที่รักโลกต้องการลดมลพิษ แต่ไม่รักเงินในกระเป๋าตัวเองนะครับตัวนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนั่นเองก็จะประมาณนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ต่ายถ่ายรูปให้ลูกค้าก่อนร้อนแต่เช้าเลยวันนี้ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับลูกค้าทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ